เราสร้างกรรมทั้งดีทั้งชั่ว กรรมดีที่แท้จริงคืออะไร กุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง พระองค์บอกว่ากองกุศลที่แท้จริงคือ ทราบไหม สติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่เนี่ยถูกอธิบายด้วยอานาปานสติ ดังนั้นขณะที่เรารู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ย เท่ากับเรากำลังเจริญสติปัฏฐานสี่ ขณะที่เรากำลังเจริญสติปัฏฐานสี่คือเราอยู่กับกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง ดังนั้นอยากสร้างบุญสร้างกุศลง่ายสุดเลยกลับมาอยู่กับกองกุศล คือลมหายใจเข้าลมหายใจออก ชื่อว่าปรารภความเพียรด้วยชื่อว่าสังวรสำรวมอินทรีย์ด้วยชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทด้วย เห็นไหม ได้ครบเลย ชื่อว่าเป็นผู้อยู่กับปัจจุบัน เป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ไม่กังวลอดีตไม่กังวลอนาคต อยู่กับปัจจุบัน นะ ทำปัจจุบันให้ดี ดังนั้นถ้าปัจจุบันดีมีแต่กุศล จิตมีแต่กุศลวาจาเป็นอกุศลไม่ได้ กายก็เป็นอกุศลไม่ได้ พระองค์จึงให้เราคุมใจ